ระวังเจ้าพ่อนี่ย่ำตีนเสื้อไม่ใช่เหรอ
ดีมาก ลูกน้อง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาดูสินค้าอย่างครับผม
หูฟังครับ
อ๋อหูฟังกะ
ครับ
สำหรับ ไอเสมกับลุงชัยนะผมนะมีโปรโมชั่นฮื้อนะ
ไอ้ยะ
ครับ
แต่ต้องใส่ชุดนะผมมีชุดน่ารักน่ารักให้คุณลุงใส่กับไอ้ใส่เนาะ
อ๋อครับ
ที่ผมมีถ้าใส่ปุ๊บเนาะมาซื้อของร้านผมเนาะผมมีส่วนลดให้พิเศษเลย
ครับ
แต่ต้องใส่ชุดผมก่อนเนาะ
อ๋อจะเพิ่งใส่ชุด
ใส่ชุด
ครับ
เหรอจับเจิงเอามาดีกันเนาะ
เนาะเขาก็เขาครับ
สำหรับลุงชายนี่ใหญ่ใส่แล้วฮื้อโลดโจรรถก็ว่าไงครับ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้องถนอมหน่อยเต้นปอละเนาะ
อ๋อเต้นอย่างเดียว
ครับ
เต้นอย่างเดียวเต้นน่ารักน่ารักกับปอละ นะครับผม
ครับ ครับ
ได้ก่อนลุงชาย
ได้ก่อนครับ
ได้ครับมา
โอเคไป
ชุดมีไหน
นะจัดเลยครับผมโอเค
ไป ครับ
ถามว่าอยู่ดีๆบอกว่าดีตัดมันไปเลย นี่บ่เฮ้ยก็ฮ้อน37 38องศาแล้วยิงมาใส่ มันยุ่งแต่
ขี้ไปหาเพื่อนมึงอะ
มันยุ่ง กินแล้วหรือยังกินไปใส่ตังโบนก่อนแล้วยิงนี้เอาเข้า
โอ้
เข้าก่อน ของจริงยังมีหาง ตัวอย่างน่ะ ก็ก้อย โอ้เดี๋ยวผมขอเข้าไปถามเดี๋ยวผมจะถามคนที่เอามาฮื้อใส่ก่อนไปบัดเดี๋ยวนี้กรณีถ้าแบบเขาเจ็บท้องมาหรือว่า เขา
ไอ้นี่ก็ฟังใส่หมวกแก มัน ก็ดี
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำจะมีปัญหากว่าครับแต่ว่า
หันหลังครับหันหลังหันหลังหันหลังก่อนครับ เขามีซิปนี่ซิปอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วกินอยู่ซ่องหาซี่ปลาว่ะเวลาเจ็บท้องก่อนก็หาทาง พอครัวเลยก็ได้อย่างเรา
ถ้ายังยองกินเตอะ อันไหนลำอันนี้ลำอ่ะนี่สีชมพูป่ะ นี่ตัวสีเหลืองเหรอ
อันนี้อย่างโมจิกอะประมาณอย่างเนี้ย
หูฟัง
เฮ้ย
โมจิแห้งอย่างเงี้ยมากิน
ก็บ่าแม่นแล้วนี่
กินเลย
อย่างมั้ง สบู่อะ
สายชาร์จแบต
บอกว่าสบู่
ควาย
ฮัลโหล ฟักบัวก็มีเฮ้ยไอ้อย่างใหญ่ปะ
ไป แห่งพื้นที่เขาเอาไปอาบน้ำ
ไอ้ยังงงไม่แบบฟักบัวเฮ้ยมาไหวไปใจเย็น อย่างให้อย่าง
โอ้เยอะแยะ
นี่อย่างวะเฮ้ยเจอ ต้องหาพ่อมอย่างเดียวเลยต้องหาพ่อมอย่างเดียวเลยสายเบสมีแล้วปะ ต้องหาพ่อมต้องหาพ่อมเลยให้จอมป่าบ่าพื้นบ่า
คนจริงอ่ะจอมป่าจ้างอ่ะ
จ้างให้จอมป่าบ่า
แล้วเบ็ดกินมีไหนฮะพวกเบ็ดกินมีไหน
ก็ชอบการเอาก้าเนี่ยเบ็ดสายเบ็ด
เอาหิงไปจอมคนเองด้วย
อย่างมีโคกบนบ่า ชอบพอเหยื่อปลอมบ่า
โอ้ ของคนเยอะแยะ
แม่น
เยอะแยะ
อย่างไม่ไหนเพะ เดี๋ยวเบา เนี่ยอย่างอ่ะ พอยังขนมปลาสมัยก่อนใช่ไหมพ่อ
เอาไปใส่โทรศัพท์มือถือจริง
น้ำตาปัญญาบอกไอ้
อู้อย่างหูเรื่อง
กว่าพอโอ้เดี๋ยวชอบพอใช้ได้แล้วเฮ้ยไอ้ยังขึ้นปืนฉีดน้ำ
ไหน
ปืนฉีดน้ำได้ปีใหม่แล้วไป
ไป
ไป ไอ้ได้แล้วบ่ปืนฉีดน้ำบ่ ได้เลยอ่ะ ไปเดินนำหน้าผมมาเลย
ได้แล้วบ่ะ
ไป เอาไปให้เปิ้นพอเปิ้นใจอย่างใดเอาเสียบอย่างใด
ต้องไปถามเปิ้ล
นั่นอ่ะ
ว่าใช้อย่างไร
โอเค
อ๋อไป
ครับ
ครับ
ครับผม
ช่วยแนะนำนะครับว่ามันใช้อย่างไรนะครับ
ครับหูฟังนี่เอาใส่ที่ไหนน่องอ่ะ
ครับผม เอ้า
ถามเปิ้น ถามเปิ้นพอจะได้ความหู
คิงอู้ว่าอย่าง
หู
หูฟังเมื่อก็ เอาใส่ที่หูกะ
อ๋อครับ
ใส่ที่น่องแห่อย่าง
ครับผมฟังอ้าวฟัง
อ๋อ
ครับผมมาฟังด้วยกัน
อ๋อนี่ครับเลือกถูกต้องเลยเนาะนี่เนาะนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นหูฟังนะครับของอูเลอร์เนาะนี่เป็นแบรนด์ที่ร้านเฮาอ่ะนำเข้าเองเลยนะครับตัวนี้เนาะ
โอ้ยครับผม
นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ ซิคไนเนาะนะครับนี่เราก็นำเข้าเหมือนกันเนาะเป็นของที่รีโฟนที่เดียวนะครับที่เรานำเข้าเนาะนะครับไหนๆก็ซื้อหูฟังแล้วเนาะต้องมี
ครับ
สายชาร์จด้วยเนาะ
สายชาติตัว
เอาไว้ชาร์จหูฟังด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นของอันนี้นะครับเลอถังเนาะครับตัวนี้เนาะนะครับผมโอเคนะครับผมนี่เปิงใจตัวนี้มันก่อครับนี่
ครับผม
นี่เนาะเดี๋ยวที่น้องไปอธิบายเนาะว่าเป็นหูฟังจะได้ก็อันนี้ครับ
อันนี้เป็นหูฟัง wireless charge ค่ะ เป็นหูฟังบลูทูธครอบใส่สบาย อู้โทรศัพท์สบายบ่ต้องติดสายเจ้า
ครับ
โอ้
โอ้สีสันสวยงามนะครับตัวนี้เนาะนะครับขายดีที่สุดในร้านเฮาเลยนะครับตัวนี้เนาะ
แบบมันต้องมีสาย รุ่นนี้ขายดีที่สุด
รุ่นนี้ครับผมแมนใส่เวลาใส่แล้วฟังเพลงเดินออกจากบ้านก็มาอายไขนะครับตัวนี้ นี่แนะนำเลยตัวนี้เนาะเสียงดี
อันใส่ไปเลยบ่ะเนาะ
แบตทนตัวนี้นะครับใส่ได้ฟังเพลงได้เหมือนนะตัวนี้เนาะ
ครับผม
นะครับโอเคเนาะก็สนใจไปตัวนี้เนาะนะครับ
ได้ครับผม
ไหนๆก็ใช้ชุดผมแล้วเดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้เลยเนาะวันนี้เนาะ
โอ้
นะครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ มาใส่ถุงมา
ใส่ถุง
โอนอย่า
โอนหรือว่าจ่ายเงินสดครับวันนี้
โอน เอาบัตรเครดิตเขารูดเอาบ่บัตรคุณมีอ่ะบัตรใช่บัตรคุณมีอ่ะ
ห้ามมีบัตรประชาชน
บัตรเนี่ย
บัตรหูดสตางค์ห้ามหมอมี
<laughs>
โอเคครับผม
โอเคครับผม
ครั
ครับ
บขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
ครับผมรีโฟนสวัสดีครับ
ครับ 2 3 0
ครับ ครับ
ครับ
FC ทุกท่าน
ครับผม
ที่ผมอยู่จุดๆนี้
ครับ
ร้านรีโฟน
ดีโฟน
ราชภัฏนะครับ
สาขาราชภัฏนะครับ
ครับตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ
ตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ
ถ้าใครสนใจอุปกรณ์มือถือ
มือถือเนอะ
หรือว่า
หรือว่า
จะตกแต่งอุปกรณ์มือถือ
จะตกแต่ง อุปกรณ์มือถือ
รีโฟน
รีโฟน
มีหมด
มีหมด
ครับผม
ครับผมเปิด
เปิดเวลา 10 โมง
ถึง 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม ทุ่มครับ
ครับ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครับ
ครับ ฟังแหมกำนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ แวะมาใช้บริการกันได้นะครับ ลีโฟนนะครับ สาขาราชภัฏนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ ครบครันนะครับ บ่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนะครับ เซาะหาบ่ยากครับ ร้านเปิ้นจะออกเหลืองๆหน่อย ป้ายจะติดเลย 1 ฟรี 1 สังเกตง่ายนิดเดียวครับ
ครับ
โอเคครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นะ
ลีโฟน ราชภัฏ
ยินดีต้อนรับ
โอเคครับ ฟังปิ๊ก ฟังปิ๊กครับ ฟังปิ๊ก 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 ฟังปิ๊ก
อันยังไงหมอ
ชุดผม ชุดผม ชุดสองชุดผม
ชุดบ่ได้แถมครับ
โอ้ บ่ได้แถมแล้ว บ่ได้แถม
คิงใส่ชุดเปิ้น กับพรเปิ้น
ปลาทอดเปิ้น
เออ